เอ้ยวันนี้เล่นอะไรดีวะ เข้า Roblox แม่ง เข้ายูทูบแม่ง อ่า พิมพ์ดูช่องใน นี่เลยช่องดีจริงๆ อ่า โอเคเข้าไป เฮ้ย หยุดดิ
It's gotta be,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  gotta be.
โอเคครับทุกคน ก็ รู้สึกว่ายอดวิวมันดีเว้ย เราก็ หยุดเสียงไอ้เหี้ยปิดเสียงไป อ่า โอเค ก็เป็นเกมที่ดีนะ อ่า อาร์เซ โอเค Arsenal Arsenal นะฮะ ก็มา เดี๋ยวมาดูกัน ว่าวันนี้ก็ไม่ได้วอร์มนะ อัปเดตอีกแล้วเหรอ โอ้ โอเค ครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมแล้วกันนะ เอ่อ shut up โอเค มาถึงแม่งก็เสียงดังเลยเว้ย สงสัยคงวันวันนี้คงจะต้อง เอ่อ โอเค เรียบร้อย โอเค ไหนเรามาดูกัน มาเลยเว้ยเป็นหนึ่งใจเย็นๆนะ เอาไอไม่ใช่ไอดีจริงด้วย ไม่เป็นไรไอดีเถื่อนเฮ้ยไม่ใช่ไอดีเถื่อนดิไอดีวอร์มมาก็ได้ ไม่เป็นไร มา ขอวอร์มหน่อยแล้วกันนะ เพิ่งมาเล่นจ้า ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ เออ ดูสิ อ่า โอเคฮะ รู้สึกมันไม่ค่อยพิ้วเลยว่ะ เฮ้ยเน็ตกากวะ เออเน็ตกูแย่ว่ะ เอาเฮ้อะมา ขอลองอีกสักตาแล้วกันนะ ไม่รู้ มันไม่โดนหัวเลยวะ เฮ้ย โอเค ยังวอร์มอยู่ ยังวอร์มอยู่ ใจเย็นๆ ยังเพิ่งวอร์มจ้ะ เอาเฮ้ย เอาบ๊ายบายเพื่อน มีคนแตก เอา เอา ฮะ ทำอะไรอะ ทำไมคนในเซิร์ฟนี้มันน้อยอีกแล้ววะ โคตรแย่เลยอะ อะไรครับเนี่ย เอา อะไรครับเนี่ย หายกันหมดเลยเว้ย เอาอะไรครับเนี่ย โดนรับหมดเลยอะ เกินไปว่ะ เอาเฮ้ย เอาไม่โดนหัวเลยอะ ไม่ได้วอร์มไง ทุกคน แต่ เอาเลือดเหลือสิบ มีคนโปรป่ะนะ เจอโปรป่ะนะ เออ เออไม่โดนหัวเลยแม่งฝีมือยังไม่มาครับ มาตอนไหนค่อยว่ากัน ขอฟันหน่อยอยากฟันว่ะ โอ้โหเกินไม่ทันว่ะ นี่ทำอะไรเอ้า เพื่อนชอบลัดตลอดเลย อ๋อซูมแล้วทำไมฝีมือหายไปเลย โอเค ค่อยมาเลยวันนี้รู้สึก ฮะแค่นี้ไม่โดนหัวออมสินโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เกิน โหตายหมดสามคน ไอ้เหี้ยอย่างชอบเลย วู้ โอเค โอ้ยเกือบแตกแล้ว เอาไม่โดน เน็ตกากจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีฮะ มันปืนอันแรกกันกี่วันแล้วเนี่ยอยากรู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  โอเคไหนอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ข้างบนแน่เลยอยู่ตรงนี้โอเค ไม่ทันว่ะ เอ้ยทันแล้วเย่โหที่หนึ่งมันได้ปืนทองแล้วว่ะไม่ไหวเลย โอ้ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย เอาไม่โดนหัวเอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนไม่โดนหัวว่ะ เกินไป โคตรเกินเลย โอ้โหเกิน ไม่ต้องเกินไปว่ะ โอ้โห โหเกินแม่งไม่โดนหัวได้ไงวะเมื่อกี้ โอ้โหเกินเอางู เรียบร้อย โอเคทุกคนเราจะเล่นเอ่อคลิปละสามตาแล้วกันนะก็บางคลิปถ้าบูทก็สักสี่ตาหรือว่าบางครั้งก็ไม่ดีก็สองตาไป แล้วแต่ใจอ่ะเออ มันยิงไม่โดนได้ไงวะ ไม่เข้าใจเลยวะ ไม่น่าจะยิงไม่โดนนะ ฮะมันไม่ตายได้ไง เกินเลือดเหลือเท่าไหร่สิบสามโอ้โหจบแล้วทำไมไม่ได้เลยอะ อ่ะหอดูเน็ตดิ ครับใช้ได้อยู่ หน่อยแล้วกัน เข้าหน่อยแล้วกัน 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 มันไม่คมเลยอ่ะเฮ้ย โห <laughs> damage หนึ่งร้อยแล้ว ใจเย็นดิจบแล้ว นี่ เอากระสุนหมดชิบหายแล้วจ้าเออ ไม่ทันจ้า เล่นแบบโง่ๆเลยวันนี้ โอเคฮะ โอ้โหเกิน พอมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เวลาเอาออกมันเขาเรียกไง พอออกแล้วมันเออ อันนี้ก็ดีนะ มันมองไม่ค่อยเห็นทุกคน เอา texture ออกนี่มัน มองไม่ค่อยเห็นว่ะ แย่ว่ะ แต่ก่อนมันดีนะ ตอนนี้มันโคตรแย่ ไม่โดนหัวเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวติดอะไรเนี่ย ติดติดก้อนขื่อวะเฮ้ย เอา บินไปซะแล้ว อินเทอร์เน็ตว่ะ เอาเฮ้ย ไม่โดน ไม่โดนได้ไงเฮ้ย แย่เลย โอเค อุ้ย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  โบเปล่าไอ้มือหน้าเมื่อกี้อะไม่ใช่ตัวนี้นะ ไอตัว ไอตัวไหนแล้ววะ แตกเร็วเกินอะไอตัวแตกเร็วเกินอะไอ้เหี้ย โอ้โห แม่ง คือทีมตรงข้ามแม่งก็โง่ๆด้วย เดี๋ยวก็แตกกูว่าไอ้เหี้ย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย จบเลย เฮ้ยมันอ้อมเหรอเฮ้ยระวังเพื่อนมันอ้อมมันอ้อมข้างหลังเออ โอเค ได้ไหมเอ่ย สิ ยังได้อยู่นะ มันไม่เห็นปล่อยช่างแม่งเอ้าเพิ่งได้เพิ่งโดดมึงเพิ่งได้หัววะเอาเรียบร้อยกูว่าแล้ว ไม่ไหวเลยเอาอีกกูก่อนตัวสักแดงนี่กูไม่ลงเลยนะ โอเคฮะเราก็มาแล้วแต่ว่าเริ่มหลังเกมว่ะ แย่ว่ะเริ่มหลังเกม ไม่ไหวเลยเริ่มหลังเกม ไม่ไหวเลย อ๋อเฮ้ยอ๋อปืนนี้ โหดมากบอกเลยปืนนี้ ว่าแล้วว่าทำไมข้างหลังแต่มันไม่มีไง เอาเฮ้ย ได้ไงวะเนี่ยไอเหมือนเนี่ย โปเปล่าไอเหมือนเนี่ยโปเปล่าโปเปล่าเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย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  ผมบวกครับน้องๆโอ้โหเกิน อะไรเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้เว้ย โอ้โหปืนมีกันเลยเหรอ เกินไปมั้ง โหเกิน เพื่อนยิงมัน <laughs> เอส ดี เอส ดี เอส ดี นะ สเต็ปนี้มีอยู่นานละ โอ้โหกระโดดมาอย่างนี้เลยเหรอมึง โอ้โห เสียงมันดังจังวะเฮ้ย ดังจริงนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมอนี่ไปจ่ายค่าเน็ตด้วยนะ
Quad.
โอ้โห เย็ดเค วาร์ปมาด้วยไม่ทันแล้วทุกคนโอ้โหมันก็เร็วเกิน หรือว่าทีมตรงข้ามโง่วะน่าจะทีมตรงข้ามโง่โอ้โหกวกเซิร์ฟได้ไหมเนี่ยท้อว่ะไอ้เหี้ย แม่งเลเวลสองร้อยกับเลเวลร้อยห้าสิบ โอ้ท้อว่ะเลเวลไม่สำคัญครับอยู่ที่ฝีมือ เบอร์น่าเล่นอู้หูมาถึงก็เดินเลยเฮ้ยมึงมาเร็วจังวะรีบเหรอ เหมือนนี่แม่งรีบว่ะเฮ้ย ยังไม่ทันสับปืนเลยกู ไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่โดนได้ไงวะ อ่ะฮะโอเคครับ มันจะกระเด็นไปไหนวะเฮ้ย ช่างมันเถอะ เด้งตัวไม่ได้เว้ย เอาละ อืมอือหือ จะได้อยู่วะโอ้โหไม่ได้ไรเฮีย เออทุกคนครับ กดไลค์หน่อยกดไลค์เป็นกำลังใจให้โอ้โหกูท้อว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยแตก ไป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  Let's go let's go พี่ชาย let's go น้องชาย ไปกันเลยทุกคนไปไปไป ไป โอ้โหเกินไม่ไหวว่ะ รอบหลังแบบนี้ไม่ไหวเลย เอาแล้วว่าวันนี้ไม่หัวร้อนอยู่แล้วอ่ะวันนี้ไม่หัวร้อนอยู่แล้วเออไม่หัวร้อนอยู่แล้ววันนี้กูไม่หัวร้อน กูไม่หัวร้อนหรอก วันนี้กูไม่หัวร้อนกูไม่ แม่มึงอ่ะเออโอเค นะครับผมไม่หัวร้อนนะคะผมสบายสบายฮะ กูนะมึงต้องมาโอเคสุดยอดมาก เฮ้ยทำไมยิงไม่ตายวะเฮ้ยแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเกินไปบ้าเว้ยยิงแล้วมันไม่โดน damage เลย เน็ตกูกากอ่ะเออ เน็ตกูกากเกินไหวอะไม่ไหวว่ะแบบนี้ ไม่ไหวเลย หรือว่าปืนแม่งกากไว้เหี้ย น่าจะเน็ตกูกากอะนะ โอเคครับไปต่อไป นกตัวเดียวได้นกสองตัวเลยไหม ไม่มีเลยเหรอ คงใจเย็นดิวะ ก็รีบเกินนะมึงเนี่ย เอาเฮ้ยไม่ตายไม่ตายโอเคสวยงาม โอเคสวยงามมากเกือบตายเกือบตายเกือบตายโอ้ยไม่กันด้านหลังเออไม่ได้ดูอ่ะเฮ้ยไม่ได้เปิดหูฟังเยอะนะ เฮียไปต่อ
You're fucking sick.
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ โดนหัวอ้าวโอ้โห พอดีเลย โดนหัวพอดีอะโอเคเอาจัดเมาส์ไว้หนึ่งอะผมมีสองเมาส์ไง สามเมาส์หรือเปล่าวะเออนั่นแหละ
Why you bully me?
โอ้ไม่โดนหัวว่ะ เหมือนล็อกเป้าเลยอะเออ แต่กากกว่าแค่นั้นเองกากกว่าเยอะเลย โหยิงโง่เลยกูเหมือนโง่อะไปผมไม่หัวร้อนอยู่แล้ว ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย โอเคครับไปต่อ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะ โอ้ไม่ไหวว่ะ sniper อะไม่ไหวว่ะโอ้โห sniper กับปืนกลรัวดีทุกคนคิดดูดิไม่ไหวว่ะ โอ้โหไม่ไหวว่ะ โอ้โหลูกซองไอ้เหี้ย โคตรแย่เลยพวกนี้แม่ง โอ้โหแม่ง ไหนเฮ้ย โอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยโดนลุมว่ะ ไม่ไหวน้องๆ โอเคจากปืนทองครับโอ้โหแม่งไม่ให้กูเลยอะ เกินเอาสักหน่อย กูเพิ่งเกิดเหรอคะ โอ้โหอะไรวะนั่นยิงไม่ทันนะทุกคน เอามามามา โอเคหัวแตกไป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  โอ้โหไม่ไหววะโอ้ยนิดเดียวทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้แม่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอกาสโอกาสทองของเรายังมีครั้งที่สองนะอุ้ยเย็ดแม่ มาแบบนี้เลยวะ ไม่ไหวจริงๆว่ะแบบนี้ เออเป็นไง ยอดครับ ได้วินแล้วครับสามตาวินโอเคถือว่าครั้งนี้ผมก็ได้วินแล้วนะ Shut up โอเคถือว่าครั้งนี้ผมก็ได้วินแล้วนะก็ ทางก็จบคลิปไปเถอะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับจุ๊บๆครับ
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.